ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง หั่นแล้วเรียบร้อยค่ะ ล้างแป้งค่ะ เอาล้างแป้งเรียบร้อย พร้อมสิหมักเนาะค่ะเนาะ หมักแล้วเอาไปตากแดด เอาไปใส่อุ้งตากแดดจ้ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวสิไปหมักเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวสิเอาเข้าหมักเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเป็น บ่ได้ชิ้นหนาจ้ะพี่น้องเฮ็ดเป็นชิ้นบางๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปใส่ภาชนะค่ะ ภาชนะตากเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อืม นี่ก็สิเอาไปตากค่ะ เฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแดดเดียวจ้า ก็มีปลาโคแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะจ๊ะเนาะ อืม ก็สิได้แบบนี้ค่ะ อันนี้ภาชนะเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เสียใส่ตากแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตากแบบนี้จ้ะ เรียงกันไป คือบ่บ่ต้องเฮ็ดชิ้นหนาเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดชิ้นพอดีพอดีค่ะ ให้มันบางจักหน่อยเพราะว่าเราสิได้มันสิได้แห้งไวเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นตัวเนาะค่ะเนาะคล้ายๆปลาคอ แบบนี้เลยค่ะ ก็สิวางปลาค่ะ อันนี้ละวิถีชีวิตของคนเมืองนอกพี่น้อง อยากกินอยากกินแห้งแต่ว่าก็ต้องมันก็มีเครื่องอบเนาะค่ะเนาะยังเฮ็ดคือกันค่ะ เพิ่นก็มีเครื่องอบค่ะ เครื่องอบให้มันแห้งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็มีเครื่องค่ะ เข้ากับใส่เตาอบแล้วจ้ะพี่น้องอบค่ะ เพื่อมันจะได้เป็นเครื่องเนาะค่ะเป็นน้ำมาเรียบร้อยจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิเอาเข้าเตาอบเนาะจ้ะเนาะ ไฟนี่สิเปิดประมาณเด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้มันอันนี้เนาะค่ะเนาะ ไฟนี่ก็เอาแค่ห้าสิบค่ะ ประมาณห้าสิบเนาะค่ะเนาะ ประมาณห้าสิบนะคะ ห้าสิบองศาจ้ะ เพื่อว่าบ่ให้มันร้อน จนเกินไป ถ้าร้อนเกินไปก็เป็นสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็เป็นสุกแล้วจ้ะ เอา อันนี้แกะเรียบร้อยจ้ะพี่น้องสิเอาเข้าเตาอบแล้วจ้ะเข้าเตา เข้าอุ่งเนาะค่ะเนาะเข้าเตาอบเพิ่นว่า เพื่ออบให้เนื้อมัน แห้งให้เนื้อมันหมังเนาะ แล้วเอาไปทอดมันถึงสิแซ่บค่ะ ก็เป็นปลาแดดเดียวเนาะค่ะเนาะ เอาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็เข้าเตาอบแล้วจ้ะพี่น้อง เข้าเตาอบแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ตั้งไฟอยู่ห้าสิบจ้ะห้าสิบเนาะค่ะเนาะ ก็ ใส่เข้าไปแบบนี้เนาะจ้ะ แบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ สองสาม ชั่วโมงก็แห้งค่ะ เอาพ้อกันใหม่จ้ะขอบคุณหลายๆค่ะว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง แห้งแล้ว ได้แดดเดียวแล้วจ้ะ แบบนี้ค่ะ หมู่บ้านนี้ก็ทอดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็สิจัดการเก็บเข้าค่ะเฮาเฮ็ดแห้งไว้แบบนี้ก็สามารถที่ว่า เอากินกินได้หลายเทื่อเนาะค่ะเนาะหั่นบางๆแบบนี้ค่ะ บ่ปะบางล่ะค่ะประมาณเส้นนึงเนาะจ้ะเนาะประมาณเส้นนึงค่ะเพื่อว่าให้มันแห้งเร็วเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่ามันได้แห้งเร็วค่ะบ่ต้องเอา มันแห้งหลายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เก็บไว้ค่ะใส่ถุงหรือสิใส่กล่องก็ได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ใส่ถุงหรือสิใส่กล่องก็ได้ค่ะเอาไปแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะสามารถกินได้หลายมื้อจ้ะบ่ได้กินมื้อเดียวเด้อค่ะเด้อ อันนี้ตัวใหญ่ๆค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็โอเคเนาะค่ะเนาะ ได้แบบนี้จ้ะ อันนี้ก็คือเป็นกันเดียวก็สิเอาไปเก็บเนาะค่ะเนาะไปแช่ตู้แข็งไว้ค่ะ ตู้เย็นไว้ค่ะเพื่อว่าเฮาสิได้เอามาเฮ็ดกินครั้งต่อไปเนาะค่ะเนาะกินได้หลายเทื่อจ้ะ กินได้หลายเทื่อบ่จำเป็นต้องเอามากินเทื่อเดียวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีก็เป็นวิธีการเก็บปลา ปลาแดดเดียวของ หนูดีหรือหมูหวานละจ้ะ เนาะค่ะเนาะเบิ่ง ได้แล้วค่ะเดี๋ยวสิเอาไปแช่ตู้ค่ะ เอาไปกินเอามาทอดกินมื้อใหม่เนาะค่ะเนาะยามเฮาอยากค่ะ ถ้าได้ปลามากก็สามารถเฮ็ดกินเอาไปเก็บแบบสดๆก็ได้เนาะค่ะเนาะหรือจะเอาไปเฮ็ดแห้งก็ได้จ้ะเออหรือเฮ็ดได้หลากหลายอย่างก็เฮ็ดปลาส้มก็ได้จ้ะพี่น้องปลาส้มเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปลาร้าบ่กล้าเฮ็ดค่ะ <laughs> ปลาร้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะปลาร้าเฮ็ดบ่เป็นจ้ะแต่ก็อยากเฮ็ดอยู่เด้ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่นี่บ่ตัดหางค่ะเพราะว่าเอาไว้จับเนาะจ้ะเนาะบ่ตัดหางบ่ตัดนี่ออกเนาะค่ะเอาพ้อกันใหม่จ้ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับการรับชมจ้า อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆในการ เก็บรักษาใน ปลาที่เฮาอาหารที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะเนาะเฮาสิได้กินได้หลายมื้อจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการรับชมนะจ้าไปละจ้าพ้อกันใหม่ค่ะ พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมเนาะค่ะเนาะบาย